สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแจ๊สจาก Gravitech กันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดหลายๆคนอาจจะรู้จากปกคลิปแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมาพูดกันอีกทีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา present เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งของเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือนี่เลยค่ะ เจ้าตัว Basic เอ็ม ไฟว์ Stack นี้นั่นเองนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ เอ็ม ไฟว์ นะคะ จริงๆแล้วก็คือมีมากกว่านี้มากเลยค่ะ อันนี้เป็นแค่แบบตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาโชว์นะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูกันเลยค่ะ ว่าหน้าตาของเจ้าตัว เอ็ม ไฟว์ Stack จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เอ็ม ไฟว์ Stack นี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Microcontroller ขนาดเล็กค่ะ ที่มีรูปแบบที่สวยงาม มีดีไซน์ที่สวยงามนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ความพิเศษของเขานะคะ ก็คือมีตัวโมดูล อี เอส พี สามสิบสอง นะคะ ที่เอาไว้เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นั่นเองนะคะ มากไปกว่านั้นนะคะ เขาก็จะมีจอ LCD นะคะ ขนาด สอง นิ้วค่ะ มีปุ่ม Button Built-in มาอีก สาม ปุ่มนะคะ และพิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือเขาจะมีแบตเตอรี่มาในตัวเลยค่ะ ก็คือเราสามารถพกพาไปในสถานที่ต่างๆได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องพก power supply นะคะ ก็แค่ชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อนนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือรวมอยู่ใน packaging packaging นี้ค่ะ มีขนาดเพียงแค่ ห้า เซนเท่านั้นเองนะคะ ก็คือเล็กน่ารักและครบครันมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูวัสดุโดยรอบของเจ้าตัว เอ็ม ไฟว์ นี้กันดีกว่าค่ะ จากที่ดูนะคะ วัสดุโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกค่ะ เป็นพลาสติกแข็งนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขานะคะ ก็จะเป็นอะคริลิกค่ะ ในด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็จะมีจอ LCD นะคะ แล้วก็มี Button Built-in นะคะ สาม ปุ่มจากที่เราเคยบอกกันไว้นะคะ ส่วนด้านซ้ายของจอนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม power ค่ะ แล้วก็ปุ่ม reset นะคะ ส่วนการใช้งานของเขานะคะ จากที่อ่านมานะคะ ก็จะเป็นกดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดเครื่องตัว เอ็ม ไฟว์ Stick นี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าหน้าจอนะคะยังมีการใช้งานอยู่นะคะ ถ้าเรากดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นการรีเซ็ตข้อมูลค่ะ และถ้าเราอยากจะปิดเจ้าตัว เอ็ม ไฟว์ Stack นี้นะคะ เราต้องกดปุ่ม power นี้ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันค่ะ แล้วก็จะปิดเครื่องนี้ได้ ในตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นช่องเสียบ USB Type-C นะคะ ที่เอาไว้คอยประจุไฟเลี้ยง แล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ ก็คือช่องนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่อง ไอ สแควร์ ซี นะคะ ที่เอาไว้เสียบสายกับอุปกรณ์อื่นๆต่างๆนะคะ ก็จะสามารถเสียบได้ช่องนี้ได้เลยนะคะอ้อลืมบอกไปเลยค่ะ ความพิเศษของเขานะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือมีลำโพงภายในตัวด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านลำโพงที่มาพร้อมกับเจ้าตัวเครื่อง เอ็ม ไฟว์ เลยนะคะ ส่วนด้านล่างของจอ LCD นี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเสียบ Micro เอส ดี card ค่ะ ส่วนรูนี้นะคะก็จะเป็นช่องเปล่าๆเลยค่ะ ที่เอาไว้คอยแบบปลั๊กกับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นถ้าเราต้องการใช้ Base สิบห้า นี้นะคะ ในการใช้งานกับ เอ็ม ไฟว์ นี้นะคะ ก็คือปลั๊กได้แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ เอามาไว้คอยเสียบต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะว่าเวลาปลั๊กเขาปลั๊กกันตรงไหนนะคะ ก็นอกจากเจ้าตัว micro เอส ดี card นี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัว จี พี ไอ โอ นะคะ ก็จะเป็นพินของ จี พี ไอ โอ แล้วก็พินอื่นๆนะคะ พินพวกนี้นะคะที่เขาให้มาก็จะอยู่ stacking ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีพินที่เป็นตัวเมีย แล้วก็พินที่เป็นตัวผู้นี้นะคะ มีอยู่รอบด้านเลยค่ะ ที่เอาไว้คอยเสียบให้เข้ากับอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีทุกๆด้านเลยนะคะ ก็ดูตามการใช้งานของทุกๆท่านเลยนะคะ ก็เราก็สามารถดูพินได้จากด้านหลังนี้นะคะ ลืมบอกอีกหนึ่งอย่างค่ะนอกจากแบตเตอรี่นะคะที่อยู่ในฐานด้านล่างนี้นะคะ ยังมีเจ้าตัวแม่เหล็กอีกค่ะ เขาจะใส่แม่เหล็กไว้ในฐานด้านล่างนี้นะคะ เพื่อเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะคะ เราเอาไปวางกับโลหะ หรือว่าอะไรที่แม่เหล็กสามารถดูดได้นะคะ พอเราไปวางนะคะ มันจะไม่เลื่อนค่ะทำให้การเชื่อมต่อก็สะดวกมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ลักษณะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจากที่เราเคยบอกไปนะคะ เวลาถ้าเราต้องการใช้โมดูลอื่นๆในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือเราสามารถเอาเอ่อโมดูลอื่นๆอย่างเช่น Base สิบห้า นี้นะคะ ก็คือเอามาปลักได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอา Base สิบห้า ไว้ตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ประกบสองอันนี้เข้าด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นการใช้งานที่มีฟังก์ชันเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใน สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ข้างในเขาจะให้อะไรมาบ้างนะคะ เรามาเริ่มแกะกันเลย อย่างแรกนะคะที่เห็นนะคะก็คือเจ้าตัว เอ็ม ไฟว์ Stack นะคะ ถูกแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ก็คือไม่มีการกระแทกหรือว่าเกิดความเสียหายแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีที่กันกระแทกครอบมาไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือเจ้าตัว เอ็ม ไฟว์ นะคะ ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ และเขาก็จะให้สายนะคะ สายไฟนะคะ ที่เป็นลักษณะผู้เมียนะคะ มาจำนวน สิบ สายค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ที่เขาให้มานะคะ ก็คือ ยู เอส บี Type-C นะคะ ที่เอาไว้คอยเสียบเพื่อประจุไฟนะคะ ให้กับตัว เอ็ม ไฟว์ Stack นี้นะคะ หรือว่าเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆค่ะ และชิ้นถัดไปที่มีในกล่องนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่เอาไว้แปะสำหรับการใช้งานนะคะ ตามโปรเจกต์ของทุกๆคนนะคะและอันสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดคู่มือนะคะของ เอ็ม ไฟว์ Stack นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดนะคะ ให้มาบอกว่าแต่ละชิ้นส่วนคืออะไร แล้วก็ใช้อะไรบ้าง พอร์ตขาต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคู่มือการ install สำหรับตัว เอ็ม ไฟว์ นะคะ ก็คือสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ จากคู่มือนี้นะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบของข้างในตัวนี้นะคะ ของตัวข้างบนนะคะ และอันนี้ก็คือตัวข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโมดูล อี เอส พี สามสิบสอง นะคะ เขาก็จะใส่มากับกรอบโลหะอย่างดีเลยค่ะ ก็คือสามารถกันคลื่นรบกวนหรือว่าคลื่นวิทยุแบบต่ำๆได้นะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องพอร์ตขานะคะของ จี พี ไอ โอ ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องของ ยู เอส บี นะคะ จะถูกแปลงด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็มาเป็น ยู อาร์ ค่ะ ก็เป็น pin ตามนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็ที่เคยบอกไปก็จะเป็น I square C นะคะ ก็จะมี label บอกนะคะว่าเป็นกาว เป็น ห้า โวลต์ เป็น Data แล้วก็เป็น Clock ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า Bluetooth นั่นเองนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็น ที เอฟ Micro เอส ดี card ค่ะ ก็ถ้าเสียบ Micro เอส ดี card ตรงนี้นะคะ และส่วนของตัวนี้นะคะก็จะเป็นชิปนะคะสำหรับเอาไว้ประจุไฟฟ้าค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นด้านล่างของเขานะคะ คือข้างในนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ เป็นแม่เหล็กก็จะอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนก็รู้องค์ประกอบภายในคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องการ coding ของเจ้าตัว เอ็ม ไฟว์ นี้นะคะ ก็คือทุกๆคนสามารถโปรแกรมเขานะคะได้ผ่านภาษา C หรือ Python นะคะ หรือโหลด Arduino ไอ ดี อี นะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อาจจะไม่ถนัดภาษา C นะคะ ก็คือสามารถใช้ Text Box นะคะ programming ได้เลยค่ะ ก็คือสามารถ programming ผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอาจจะเป็นในคลิปต่อไปนะคะ และถ้าหากท่านใดนะคะที่เขียนโค้ดภาษา C ไม่เก่งนะคะ อาจจะลองเขียนโค้ดแบบเป็นบล็อกนะคะ ก็คือ Text Box Programming นะคะ ผ่านทางออนไลน์ได้เลยค่ะ ก็เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านใต้นี้นะคะ และสำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อี พี ของการทำตัวอย่างของเจ้าตัว เอ็ม ไฟว์ Stack มาให้ดูกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Channel GravitechThai ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ